ทางด้านชมรมคนรักหงส์แดงอุบลราชธานี เตะฟุตบอลกระชับมิตรฉลองแชมเปี้ยนพรีเมียร์ลีกสมัยแรกค่ะ ที่สนามเชฟโรเลตเจริญชัยจังหวัดอุบลราชธานี แฟนบอลทีมลิเวอร์พูลเสื้อสีแดง กางเกงสีแดง รวมตัวจัดกิจกรรม เตะกระชับมิตร กับทีม VIP Chef พร้อมร่วมฉลองการครองแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2019/2020 หลังการรอคอยมายาวนานกว่า 30 ปี บรรยากาศงานทุกคนมาด้วยใจ และความชื่นชอบในฟุตบอลทีมลิเวอร์พูลที่เฝ้าเชียร์มาโดยตลอด และก็เป็นเรื่องน่าดีใจที่ชาวแฟนคลับทีมลิเวอร์พูลได้มีโอกาสมารวมตัวกันทุกคนต่างชื่นมื่นดีใจ นอกจากกิจกรรมเตะกระชับมิตรในวันนี้ชมรมคนรักหงส์แดงอุบลยังเตรียมจัดกิจกรรม โดยได้เชิญชวนแฟนคลับหงส์แดงชาวอุบลและจังหวัดใกล้เคียง ร่วมฉลองแชมเปี้ยนพรีเมียร์ลีกสูงสุด 30 ปีที่รอคอยลิเวอร์พูล EPL Champion Celebration in อุบล ในวันที่ 26 กรกฎาคมนี้ โดยรายละเอียดเส้นทางและจุดนัดหมายมีดังนี้ เวลา 11 นาฬิการ่วมกิจกรรมถ่ายภาพลงทะเบียนฟรี ณ ปั๊มน้ำมันปตท.ทับไทยถนนเลี่ยงเมืองอุบล โดยมีซุ้มถ่ายภาพถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกจำลอง อาหารกิจกรรมลุ้นของรางวัล พร้อมขึ้นรถขบวนแห่ที่ทางคณะจัดงานเตรียมไว้ให้ เวลา 13 นาฬิกาเริ่มขบวนแห่จากปั๊มปตท.ไปยังเซ็นทรัลพลาซ่ากลับรถเข้าสู่โรงเรียนเบญจมมหาราชแยกสามัคคี เลี้ยวซ้ายมาทางหอนาฬิกา เลี้ยวขวามายังแยกเกียรติสุรนนท์และมุ่งหน้าสู่จุดรวมพลชูถ้วยฉลองแชมป์ณลานเทียนทุ่งศรีเมือง เวลา 18 นาฬิกา After Party พบปะสังสรรค์ณโรงแรมเนวาดาแกรนด์พร้อมร่วมเชียร์เกมการแข่งขันของทีมลิเวอร์พูลร่วมกัน